ฟังนะครับ
เดี๋ยวจะได้เอาเสื้อยัด
เราจะวิ่งเราจะจ็อกให้อยู่ใน
ขา
ระนาบหน้ากระดานเดียวกันนะ
แรก
อย่ามีใครแหลมยาว เดินอยู่ข้างหลังไม่เอานะครับ เอาให้มันพร้อมเพรียง
ฟังนะขาก่อนทุกครั้งไม่มีขึ้นเท้าซ้ายให้ขึ้นเท้าขวาก่อนนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเท้าขวา
โอเค เอาเลยเอาเลย
เอาพร้อม จ็อก
ใช่จ็อกธรรมดาก่อน
จ็อกมา
เท่ากันเท่ากัน
หน้าตักเดียวกัน
ก้าวสั้น
เท่ากัน
ก้าวสั้นปลายเท้าก่อนก้าวสั้นปลายเท้าตรงตัวปลายเท้าก้าวสั้นก่อน
ก้าวสั้นๆก่อน เอากลับมา
โอ้โก้ขยับมาหากินบ้างนี่มันจะเว้นช่องทำไมอ่ะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้
ลืมปะแป้งโค้ชลืมปะแป้ง
ยังไม่ต้องเร่งไปช้าๆเนี่ย
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
ตรงตัวปลายเท้าไว้ด้วย
เบาๆรีแลกซ์ไปเรื่อย
เอากลับ
เดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวอยู่ก่อน ใครที่วิ่งนะครับวิ่งอย่างนี้นะลงส้นเท้าอ่ะลงส้นเท้าอย่างเงี้ย โค้ชไม่ต้องการเห็นในทีมของเรา จ็อกปลายเท้าวิ่งปลายเท้าทำสเต็ปทุกอย่างต้องอยู่กับ ปลายเท้าเท่านั้นใครลงส้นเท้าเดี๋ยวมีเพิ่มบอกก่อน นะ เอาพร้อม ไป จ็อกปลายเท้าอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม จ็อกปลายเท้ามา
ประมาณ 40% ของปลายเท้าของส่วนของเท้าเต็มๆอ่ะข้างหน้าอีก 40หน้า
เอามา
40ข้างหลังยกขึ้นนิดเดียวพอ ไม่ใช่เก่งวิ่งนะไม่เก่งวิ่งนะ
เอากลับมา
คิวอย่างนี้นี่มีเก่งอะไรอ่ะ คิวเวลาวิ่งนี่คิวไม่ต้องเลยอย่างนี้
ไปตัวเล็ก
ไม่ต้องไปโน้มหลังตรงๆนี่บอกไปแล้วอ่ะหลังตรงๆหลังตรงๆ
เอากลับมา หลังตรงๆลุกอลาวมองไปข้างหน้า ขนาดวิ่งอ่ะขนาดวิ่งอ่ะ เรายังพะวงเลย นะลุกอลาวมองไปข้างๆมองไปข้างหน้า
ก่อนเวลาวิ่งไม่ต้องดีดส้นเท้าขนาดนี้
จ็อกมา อย่างนี้เลย